สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์ Channel นะคะ วันนี้มี่จะพาเพื่อนๆไปดูพ่อกับแม่ทอดแหนะคะ บ่อนี้จะอยู่ที่นาท้ายบ้านเลยนะคะ จะอยู่ท้ายที่นาของบ้านนะคะ เราไปลุ้นกันนะคะว่าจะมีปลามากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตามไปลุ้นเลยค่ะ ไปค่ะ
อืมมองช่องว่างเออช่องนี้แหละ เดี๋ยวมันก็มากินเองนี่
หามลงมึงเด้อ
สาข้างนี้ก็ ปลาสลิด สานี่ก็ปลาสลิด <laughs> อันนั้นปลาอ้อย
อ๋ออัน
ปลาอ้อย
ตึกมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยคุณเนาะ เป็นจังได
ยังหน่อยอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเฒ่าแล้ว มันก็จะลืมไปได้
นี่ล่ะ ท่านเขามากันปาก
เร่งมุ่ง ยังไงก็จะไปขายหนาเด้อ
ปกติทอดแหจะเป็นพ่อนะคะที่เป็นคนทอดแห แต่วันนี้แม่อยากจะทำคลิปส่งมาให้ลูกสาวที่ที่ต่างประเทศนะคะแม่ก็เลยขอ
มันน่ะจอมันแดงๆมันเนาะ มันยานนะถือแต่ปลาสลิดหน่อยมันบ่ทันได้ใหญ่
ทอดแหเองนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นนะคะว่าจะได้ปลากี่ตัวนะคะ
ดึงขึ้นมาเออน่าได้รุ่น
จอบมันหาจอบ
ดึงมาเรื่อยก็เห็นเองดอก นี่
รุ่นอยู่
มันเลิกปวดบ่หึ ปลานิ่นตัวใหญ่มันบ่ถึงเนาะ
แต่นี้ สองตัว เขาก็เรียก
โอ้ย มันบ่นี่
<laughs> งั้น
เฮ้ยล่ะ
ว่าแหนว่าท่านป่า ป่าแลนนี้ก่อน ต้นถือไม้ของแม่นก็ถือ
โอ้ยถึงไหมเนาะ
ถือไม้อันก็บ่อันติดแล้ว ถือไม้เนาะ อัน สาบ่สะอาด
ถ้าปี ปีแรกมันว่าให้สะอาด ปล่อยได้ปลานิ่นตัวนี้
ปล่อยอยู่ ปล่อยยังปล่อย ออกออกแล้วก็ยังปล่อย
มันน่ะตัวใหญ่มันบ่บาน
ปล่อยน้ำปุ่น ปล่อย ท่านใส่กับท่าน
มันก็นี่ล่ะมันดินอยู่นี่มัน
เดี๋ยวมันมันเขา
บ่มันมาถึงดอก
ขอบคุณคลิปวิดีโอสวยๆที่พ่อกับแม่ส่งมาให้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะปามี่ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ